สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ พี่น้องขา <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ พี่น้องวันนี้วันที่ยี่สิบห้าวันคริสต์มาสค่ะ เงียบๆนะคะ พี่น้องวันนี้ วันนี้เงียบๆเลย เพราะว่าร้านค้าอะไรที่เนเธอร์แลนด์อ่ะเขาปิดหมดกับพี่น้องขาร้านค้าที่รอตเตอร์ดัมอ่ะนะแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตบางซูเปอร์มาร์เก็ตก็ปิดนะวันนี้ แล้วก็บางซูเปอร์มาร์เก็ตก็เปิดนะพี่น้องแต่ ก็เงียบอะนะเพราะว่าเมื่อวานน่ะพี่น้องขาเมื่อวานที่เนเธอร์แลนด์นะคะ คนเขาไปอ่า ไปอะไรอ่ะพี่น้องก็ไปโอ้ยซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตกัน จนหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยตอนเย็นเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนเมื่อวานอ่ะ ตอนกลางคืน Khawnorkna ต้องไปซื้อจิ๊บให้พี่บ่าวอะนะพี่บ่าวก็ไม่สบายค่ะ นั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละ แล้วทีนี้ เกลี้ยงเลยในซูเปอร์มาร์เก็ตพวกอะไรพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหลือเลยค่ะพี่น้องบังเอิญ Khawnorkna เห็นหอยเชลล์เมื่อวานก็ใส่มาเป็นกล่องอะนะจากทะเลเหนือนี่แหละหอยเชลล์อะ เห็นอ่า ก็เขาขายเป็นกล่องที่ก็เอาแต่เอ็นมันออกมาแล้วอะแต่เนื้อมันก็เลยซื้อมาสองกล่อง ว่า Khawnorkna ว่าพรุ่งนี้ลูกจะมาหา Khawnorkna ค่ะพี่น้องก็จะทำอาหารไทย ให้ทานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องส่วนที่เนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้องขาวันนี้ที่เนเธอร์แลนด์อ่ะอย่างที่บอกนั่นแหละเงียบ แล้วคนคนก็จะไปครอบครัวไปหาพ่อแม่พี่น้องกันไปทานอาหารด้วยกัน เป็นวันอ่ะ ครอบครัวก็อย่างที่เห็นกันทุกปีนั่นแหละค่ะพี่น้องขา แต่นะพี่น้อง แต่พี่บ่าวก็ไม่สบายเขาก็ไม่ได้ไปหาแม่เขาหรอกเพราะว่าตาบวมก็บอกตาบวม ตาบวมแล้วตามันแดงๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องกานั่นแหละ เขาก็ไม่ได้ไป นั่นแหละ Khawnorkna อยากมาสวัสดีนะ พูดถึงเดี๋ยวสักครู่ <laughs> สักครู่ Khawnorkna ว่าจะไปเดินในป่าหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า เพราะว่าพี่น้องขาเพราะว่า มันเงียบวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะวันหยุดนะพูดถึง พรุ่งนี้ก็หยุดวันนี้วันที่ยี่สิบ ห้านะวัน วันพุธนะคะ วันที่ยี่สิบหก วันพฤหัสวันที่ยี่สิบเจ็ดวันศุกร์นั้น ก็ คนก็ก็ต้องทำงานแต่ส่วนมากก็จะหยุดต่อขอหยุดต่อ Khawnorkna ก็เหมือนกันวันศุกร์ก็หยุดต่อค่ะพี่น้องขาไม่ทำอะไร แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปปีใหม่ <laughs> เดี๋ยวปาร์ตี้ก็เลิกแล้วค่ะหลังจากปีใหม่นี้พี่น้องขาจัดสางในบ้านนะคนนะพวกต้นคริสต์มาสอะไรต้องเอาทิ้ง หลังจากปีใหม่ค่ะ ก็นั่นแหละที่เนเธอร์แลนด์ก็เงียบๆค่ะพี่น้องมีแต่ฝนนะนะฝนมันเป็นหมอกมานะพี่น้องขาฝนแบบฝนเป็นหมอกอ่ะ แดดก็ไม่มีหิมะก็ไม่มีลองคิดดูดิ <laughs> หิมะก็ไม่มีแดดก็ไม่มีฝนแบบมันเป็นหมอก มันไม่มันมันไม่มันไม่อะไรอ่ะมันไม่นั่นอ่ะคนจะไม่ค่อยยิ้มหัวเราะอ่ะพี่น้องแต่ข้าวนกนาก็อย่างนี้แหละ <laughs> สภาพอากาศไม่เป็นไร <laughs> อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องกานั่นแหละ ทำสมูทตี้กล้วยตอนเช้านะทำสมูทตี้กล้วยแล้วก็ใส่น้ำส้มคั้นเองแล้วก็ อะไรอีกสับปะรดกับพี่น้องสามอย่างน่าทานอยู่นะ ตอนเช้าเช้า เสียดายนะเสื้อตัวเนี้ย เสื้อตัวนี้ไม่มีสีแดงนะวันคริสต์มาสอ่ะมีสีมีสองสี สีเขียวกับสีเหลือง เสื้อตัวนี้ เสื้อนี้เสื้อแบบถักแบบโบราณนะนะพี่น้องขาสวยมากนะชอบ ชอบเสื้อตัวเนี้ยเข้าเครื่องซักอะไรยังไงก็ไม่นั่นนะเสื้อตัวนี้จะ เสื้อไหมพรมแบบโบราณนี่มันจะเป็นสภาพเหมือนเดิม นั่นเลยค่ะ ข้อเข้านอกนาพูดถึงนะคริสต์มาสหรืออะไรก็ไม่ตื่นเต้นนะพี่น้องขาบอกตรงๆนะ เเมื่อก่อนนะนะตอนที่มาเนเธอร์แลนด์ใหม่ๆนะ ก้าวนอกนานะเอ่อสองปีแรกอะค่ะพี่น้องขาที่มีครอบครัวอยู่กับอ่าอยู่กันเป็นครอบครัวเอ่อกับพ่อของลูกอดีตสามีนะ ก็เราจัดเลี้ยง เอ่อแค่สองสองปีนะ จัดเลี้ยงแบบเต็มโต๊ะแบบแบบแบบอะไรอ่ะพี่น้องแบบเป็นทางการเลยอ่ะเต็มโต๊ะเลยอ่ะเหนื่อยนั่นแหละสองปีเขาอ่ะตอนนั้นมาใหม่ๆนะก็ยี่สิบกว่าแปดปียี่สิบเจ็ดปีก่อนก็อยากให้ข้าวนอกนาเห็นว่าเออที่ ที่เนเธอร์แลนด์ที่ยุโรปก็ทำกันยังไง พอละอ่านั่นแหละสองปีจัดอยู่ก็แม่มา แม่แล้วก็พี่น้องน้องๆก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะน้องๆก็มาแล้วก็ทานอาหารกัน แบบเอ่อแบบ อะไรที่ เป็นทางการอลังการนะคะพี่น้องค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นแล้วเราไม่เคยจัดเลยค่ะพี่น้องเราไม่เคยจัดเลยเพราะว่าเราจะไปต่างประเทศทุกปีเลย เวลาคริสต์มาสปีใหม่ ไปเมืองไทยมั่งไปประเทศอื่นมั่งค่ะพี่น้องค่ะเราไม่เคยจัดเลย เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เหนื่อย มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยแล้วคนเยอะแล้วต้องซื้อของซื้ออะไรมาเตรียมเอาไว้ก็เหมือนเมื่อวานนั่นแหละเหมือนที่คนนะ คนเขาไป ไปอะไรไปซื้อของกันนั่นแหละพี่น้อง คนไปซื้อของกันโอ้ย รถติดที่แถวหน้าบ้านแถวหน้าถนนเนี่ยรถติดแล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะนะจอดรถแต่ไม่มีที่จอดริมถนนหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่เต็มไปหมดเลยแต่ Khawnorkna น่ะไม่ไม่ต้องไปกับรถหรอกค่ะพี่น้องไปอยู่ใกล้ๆอ่ะไปกับจักรยานก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มีนะบางคนนะ ตอนที่เขามาซื้อของกันสามสองสามสี่วันก่อนคริสต์มาสนะนะมีเขาทะเลาะกันที่บนบน <laughs> ที่แถวที่จอดรถอ่ะว่าคนนี้จะเข้าจอดก็มาคอยกันอยู่นะคอยอยู่หลายคันพอคันหนึ่งออกไปคนนี้ก็จะเข้าคนนั้นก็จะออกนั่นแหละค่ะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละมีการมีการทะเลาะกันที่ที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยมีนะเยอะแยะมีเยอะแยะมีทุกวันเห็นทุกวัน Khawnorkna ก็ผ่านไปทะเลาะกันคนนี้จะเข้าก่อนเข้าหลังมาคอยอยู่แล้วทีนี้เสียงดังอะไรอย่างเงี้ยมีนะ แต่ส่วน Khawnorkna ก็ดีนะพี่น้องเราอยู่ใกล้ๆอ่ะนะเราอยู่ใกล้ๆซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะซื้อ อะไรมันก็เตรียมเอาไว้ในตู้เย็นมีอยู่แล้วค่ะพี่น้องขานั่นแหละ ก็ก็เราก็ไม่ต้องไปเวลามันมันยุ่งเวลาคนเยอะเราอย่าไปค่ะพี่น้องเราอย่าไปนั่นแหละก็เลยมาพูดเรื่องมาคุยนะมาคุยมาพูดเรื่องอ่ะ คริสต์มาสที่เนเธอร์แลนด์ <laughs> มากับลุงซันตาคลอส <laughs> ต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆของ Khawnorkna ต้นละสิบสิบเท่าไหร่สิบสี่ยูโรนะวันนั้นที่ซื้อนะ <laughs> นั่นแหละพี่น้องกานั้น Khawnorkna ไปก่อนนะมาทักทายสวัสดี สวัสดีเอ่อเนื่องในวันคริสต์มาสขอให้พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะคะพี่น้องมีความสุขมากๆในวันนี้นะคะ วันครอบครัว ของ คนคริสเตียนนะคะพี่น้องและทีนี้ Khawnorkna ก็ขอบคุณพี่น้องมากๆเลยทุกกำลังใจเลยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันอีกค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>